ก็ขออนุโมทนากับ ทุกๆคนนะ ก็ว่าชีวิตนี้จะมีความสุขขึ้นเมื่อเรา กำจัด เครื่องเศร้าหมองออกไป เรื่อยๆ เครื่องเศร้าหมองนะ บางครั้งเครื่องเศร้าหมองที่เกิดจากการพูดการกระทำที่ไม่ถูกต้อง บางอย่างมันเศร้าหมองอยู่เพราะเราเคยทำ บางครั้งเป็นความไม่สบายใจ ทันทีที่เราทำลงไปนี่อย่างหนึ่ง การพูดการกระทำที่ไม่ถูกต้องบางครั้งมันก็ไม่สบายใจทันที บางครั้งมันเป็นความ เศร้าหมองที่ค้างค้างนะ ผ่านวันมายาวนาน นึกถึงก็ไม่สบายใจ นึกถึงก็ไม่สบายใจนี่คือ การพูดการกระทำที่ไม่ถูกต้อง เมื่อทำไปแล้วมันก็กลายเป็นเครื่องเศร้าหมอง ความเศร้าหมองทำให้จิตนั้นไม่มีความสดชื่น และบางครั้งมัน ติดตัวเราตราบจวบจนวันตาย ในยามที่จะตาย ถ้าบรรยากาศความเศร้าหมองนั้นเข้ามาให้ผลในวาระของจิต ที่จะต้องจากโลกไป ชีวิตมันก็จะอยู่ในห้วงแห่งความเศร้าหมอง เขาจึงบอกว่า ให้กำจัดมลทินของตนไปตามขณะสมัย เหมือนช่างทองไล่สนิมทองฉะนั้นพระเจ้าบอกนะ กำจัดความเศร้าหมองอันเกิดจากการพูดการกระทำ ต่อมาก็กำจัดความเศร้าหมองที่เกิดจากความคิด นี่อย่างหนึ่ง ควบคุม เมื่อเกิดแล้ว รีบละ ต่อมากำจัด ความเศร้าหมองในส่วนอันเป็นความเคยชิน ที่มันพร้อมจะเกิดตรงนั้นเป็นส่วนของนิสัย นิสัยที่มีตำหนินิสัยในฝักฝ่ายไม่ดี ความเคยชิน ชินในทางที่จะคิดร้ายชินในทางที่จะ เกิดความอิจฉาชินในทางที่จะเกิดความเห็นแก่ตัวชินในทางที่จะ เกิดความเกลียด รังเกียจ ชินในทางที่จะเกิด อกุศลธรรมทั้งหลายนะ ในส่วนอันเป็นนิสัย ชินในทางเกียจคร้าน ชินในทาง หวาดกลัวอะไรนี้ ก็มาฝึกที่จะ ลดมันลงเนาะ ชีวิตที่ไม่ค่อยมีเรื่องราว อันเป็นเครื่องเศร้าหมองเหล่านี้เนี่ย ชีวิตนั้นจะมีความบริสุทธิ์และสดชื่นขึ้น เป็นที่สบายแก่ตัว ยามที่เราสะอาดดีเราจะสบายตัว ยิ่งการปฏิบัตินี่ คำว่าปฏิบัติก็คือมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลด และกำจัดส่วนนั้นเป็นพิษโทษ ต้องตั้งใจกำจัดเลยนะ ไม่ใช่เห็นแล้วก็เฉยๆนะ ไม่ใช่ว่าคิดว่ามันเป็น นิสัยส่วนตัวนะก็เฉยๆกับมัน จริงๆมันคือโทษภัย อัตตาบางชนิดรู้แล้วก็ต้อง กลัว ละอาย รังเกียจ คนที่จะก้าวหน้าในทางธรรมของพระเจ้าคือคนที่รังเกียจ ตัวเองที่ปล่อยให้อัตตาเกิด รังเกียจตัวเองที่ปล่อยให้ความอิจฉาเกิด รังเกียจตัวเองที่ปล่อยให้ อกุศลธรรมนั้น ขี่คออยู่ได้ รังเกียจตัวเองที่ปล่อยให้ตัวเองโกรธ รังเกียจตัวเองที่ไปคิดร้ายกับคนอื่น นี่คือ คนชนิดนี้จึงจะก้าวถึงความบริสุทธิ์ได้ เพราะมีใจรังเกียจ อกุศลธรรมทั้งหลาย ที่มีอยู่กับตัวเอง ไม่ใช่รังเกียจ แต่เฉพาะที่มีกับคนอื่น ฉันไม่ชอบ คนนั้น ฉันไม่ชอบคนนี้ ฉันไม่ชอบคนนั้น เพราะอย่างนั้น เพราะอย่างนี้ เพราะอย่างนู้น นั่นเป็น เด็กในทางการปฏิบัติมากนะ คนที่ ไม่มีความรังเกียจตัวเองเลย คือคนหลงตัวเอง และจะหลงตัวเองง่ายนะ ยากต่อการที่จะก้าวถึงความสำเร็จในธรรมของพระพุทธเจ้า พระเจ้าจะมีคำว่า ตรวจตราตัวเองด้วย ตรวจ ตรวจเพื่อจับผิดตัวเอง ถ้าเป็นเด็กๆก็จะตรวจเพื่อจับผิดชาวบ้านนะ จับผิดเขา แต่ถ้า เริ่มฉลาดในทางธรรมมากขึ้น มีพัฒนาการก็จะ ขยันที่จะตรวจเพื่อจ้องจับผิดตัวเอง จับผิดอกุศลไม่พอนะ จับผิดแม้แต่กุศลธรรมที่มันยังไม่ประณีตพอ เพื่อจะทำให้ตัวเองดีขึ้น กุศลธรรม ที่ตัวเองสร้างนะ ถ้ายังเห็นว่ามันน้อยก็จะรู้สึกไม่พอใจ สติยังอ่อนก็ไม่พอใจ สมาธิยังอ่อนก็ไม่พอใจ ความรู้นั้น ยังไม่ประณีตก็ไม่พอใจ ความเพียรมันอ่อนก็ไม่พอใจ คนชนิดนี้จะประสบความสำเร็จในธรรมของพระพุทธเจ้านะ นั้นใครต้องการมรรคผลนิพพาน ไม่ใช่คาดหวังด้วยอำนาจของกิเลสเพียงอย่างเดียว แต่จะต้องวางทิศทางชีวิตให้เข้าไปสู่กรอบอันถูกต้อง ท่านใช้คำว่า สัมมาวายามะ ความเพียรชอบจึงทำให้สติปัฏฐานสี่สมบูรณ์ได้ เพียรที่จะละ ลดและก็เลิก ในส่วนอันเป็นอกุศลธรรมทุกชนิด เพียรที่จะป้องกันไม่ให้เกิด ป้องกันไม่ให้เกิดนะ มีสติยับยั้งระวังสูง เมื่อเกิดขึ้นต้องรีบละ และเมื่อฉลาดพอกว่านั้นจะป้องกันไม่ให้เกิดได้อย่างแนบเนียน เพียรสร้าง สร้างกุศลธรรม คำว่ากุศลคือขยันที่จะสร้างความบริสุทธิ์ของศีลให้สูงขึ้น ให้สูงจนถึงในระดับที่ไม่ต้องสร้าง มันกลายเป็นนิสัยไปแล้ว ไม่ต้องรักษา เพราะมีปกติที่ชีวิตเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว หมดเจตนาในการจะล่วงโดยเด็ดขาด มีความขยันที่จะฝึกสมาธิ เติมความ แกร่งกล้าชำนิชำนาญ เติมความรอบรู้เจนจัด สร้างปริมาณของการฝึกฝนให้มี สมาธิได้ดังใจปรารถนา ตราบใดที่ยังไม่ชำนาญ ก็จะไม่ล้มเลิกความภาคเพียร ที่จะทำให้เขามากขึ้น จนกว่าจะถึงจุดที่อิ่มตัว และถึงแม้อิ่มตัวแล้ว การกระทำก็ยังจะเป็นเอง ถ้ายังขาดความรู้ก็ศึกษาเทคนิค ถ้าอยากจะรู้มากๆก็ทำเยอะๆ การทำเยอะๆจะทำให้ได้เรียนรู้มาก ได้ฉลาดมาก ขยันที่จะสร้างความรู้ ในกรอบที่ถูกลักษณะด้วยนะ มันสร้างความรู้ไม่ใช่ไปสร้างความรู้เปรอะ ความรู้มันก็มี ขอบเขตที่เป็นความรู้สำหรับควรจะต้องสร้าง คือความรู้ ในเรื่องชีวิตนี้ ตามแง่ของอนิจจัง ความไม่เที่ยง ตามกำหนดความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงแก่กล้าที่มีอยู่กับชีวิตที่มีอยู่กับทุกสิ่งให้มาก ตามเก็บความไม่เที่ยงให้มากในอย่างหนึ่ง กับตามค้นคว้าธรรมชาติของชีวิตตามที่เป็นจริง ไปรู้ว่าระบบชีวิตนั้นเป็นอย่างไร ตรงนี้ต้องศึกษา ในส่วนของปริยัติเพิ่มเติม และก็นำปริยัติ ไปใช้เป็นแบบแผนในการเพ่งค้นคว้า ต้องขยันสร้าง ต่อมาก็ขยันรักษาความรู้ รักษาความบริสุทธิ์ รักษากระแสสะอาด รักษาปกติภาวะอันเป็นประภัสสร รักษา รักษาศีลสติสมาธิปัญญา เรียกการตามรักษานะ แม้แต่พระอรหันต์ก็ยังมีการตามรักษาธรรมอันถูกต้องแล้ว การรักษาของท่านคือการเข้าอยู่เสมอ เป็นระยะ เรียกว่ามีสติเป็นอธิปไตย ท่านใช้คำว่ามีสติเป็นอธิปไตยนะ มีการอยู่ด้วยวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ อยู่เสมอ มีการตาม ทบทวนความรู้อยู่เป็นปกติ บางครั้งเขาก็จะเรียกว่า อยู่ด้วยฌานบ้าง อยู่ด้วยวิปัสสนาบ้าง การอยู่กับสิ่งเหล่านั้นคือการรักษาสิ่งเหล่านั้น เราอยู่กับอะไรก็คือการรักษาสิ่งนั้น แม้แต่พระอรหันต์ก็ยังเป็นผู้ไม่ประมาทนะจ๊ะ เป็นผู้ไม่ประมาท เป็นความไม่ประมาทที่ไม่ต้องตั้งใจ แต่ความไม่ประมาทนั้นยังมีอยู่ เพราะ การผ่านเวลาที่บ่มเพาะยาวนาน ด้วยพลังความไม่ประมาทอย่างแรงกล้า ทำให้ความไม่ประมาทถูกก่อตัวขึ้นในปริมาณที่มาก มันไม่สลายไป คือยังคงให้ผลอยู่แม้กระทั่งจิตหลุดพ้นแล้ว ความไม่ประมาทก็ยังตามมา เป็นส่วนแห่งการรักษาความหลุดพ้นนั้น ให้ยังคงอยู่อย่างแจ่มใส โดยไม่ต้องอาศัยเจตนา ดังการปฏิบัติธรรมนี้ ขนาดพระอรหันต์ยังไม่ประมาท บางบุคคล ที่เริ่มก็ควรจะต้องเริ่มก่อสมาธิ ก่อศีล ก่อสติ ก่อปัญญา ไปพร้อมกับการสร้างความไม่ประมาทขึ้นมา เตือนตัวเองเสมอที่จะไม่ประมาทแล้วเร่งความเพียร การปฏิบัติธรรมนี้มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่อาศัยลูกฟลุก มาเดินแล้วก็ฟลุกฟลุกแล้วเกิดความรู้แล้วกิเลสมันหมดไป มันจะไม่มีลูกฟลุก มันอยู่กับความเพียร ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากโชคบันดาล แต่เกิดจากความภาคเพียรบนวิธีการอันถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จทางโลกหรือทางธรรม จะสำเร็จด้วยความเพียรทั้งนั้น และเป็นความเพียร ที่วางไว้บนวิธีการอันถูกต้อง ความสำเร็จที่แท้จริงถึงเกิด ไม่มีลูกฟลุก ไม่มีโชคบันดาลนะ ทางโลกก็เหมือนกัน บางครั้งใครสักคนอาจจะประสบโชค แล้วได้ความสมประสงค์ อาจจะประสบลาภ ด้วยโชคบันดาล แต่ลาภและโชคบันดาลก็เป็นคนละอย่างกับคำว่าประสบความสำเร็จ บางคนได้โชคมา แต่ไม่ได้หมายถึงชีวิตนั้น ได้รับความสำเร็จ บางทีโชคนั้นก็หมดไป ถ้าบุคคล ไม่ดีจริงจะแบกรับ โชค แบกรับ สิ่งดีงามที่เข้ามาได้ไม่นาน สิ่งนั้นจะหมดไป แต่ถ้าเข้าถึงความสำเร็จด้วยพลังความภาคเพียร บุคคลนั้นจะมีพลัง รักษาความสำเร็จไว้ได้ เพราะตัวเองสร้างมันมา สร้างความสำเร็จมาพร้อมๆกับสร้างพลังของตัวเอง เพื่อประคองความสำเร็จ หลายคนไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าพลังของตัวเองไม่พอ ความสำเร็จนั้นจะต้องเกิดขึ้นจากความภาคเพียรที่ถูกต้องเท่านั้น ชีวิตเราจะประสบความสำเร็จในธรรม มันต้องประณีตกว่าในทางโลก ทั้งโลก เอาแค่หลักวิชา ในธรรมนี้จะต้องมีการวางผังวางแผน จัดกรอบตั้งแต่ในเรื่องของการพูด การคิด การกระทำ วางแผนในเรื่องของการกำจัด มลทินของตน แล้วต้องมีความละเอียดอ่อนในการขยันตรวจ ขยัน รักษา ขยันสร้างนี้ อย่างเป็นระบบด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอย่างลวกๆ การเข้าถึงสิ่งประณีตต้องใช้การกระทำอันประณีต เรื่องทางจิตเป็นเรื่องประณีต จะต้องใช้การกระทำอันประณีตสูง ถ้าพลาดก็หลงง่ายนะ แม้ความรู้ถ้าหยาบก็หลงได้ แม้แต่สมาธิถ้าหยาบลวกก็หลงได้เหมือนกัน นี่ในเรื่องทางจิตนี้หลงง่ายกว่า ในเรื่องทางโลกด้วยซ้ำ จึงต้องเป็นอะไรที่ประณีต ใครจะปฏิบัติธรรม ถ้าคิดว่าจะปฏิบัติ มันก็คือต้องลดละเลิก ฉลาดที่จะตรวจตัวเองด้วย ไม่ใช่เมากันอยู่ได้นะบางที ถ้าคิดว่าดีแล้วนั่นคือตายเสียแล้ว คนไหนคิดว่าฉันดีแล้วนั่นคือคนที่จมลงในห้วงแห่งความเลวร้าย ไม่มีใครดีแล้วหรอก มันมีแต่คำว่ายังดีไม่พอ คนจะเจริญคือจะรู้สึกอยู่เสมอว่ายังดีไม่พอ เห็นแต่ข้อตำหนิไว้นี่ยังไม่ดี นี่ก็ยังไม่ดี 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 นั่นคือคนที่ มีความเห็นอันถูกต้องนะ ถ้าดีแล้วนั่นคือคนที่เลวร้ายนะ และก็จมอยู่ในห้วงของการไม่พัฒนา และความรู้สึกว่าดีแล้วมันจะซ้อนฐานะแห่งอัตตาให้แฝงอยู่บนความดีแล้วนั่นแหละ แล้วก็เป็นภาวะที่หยุดยั้งการปฏิบัติ เขาเรียกว่าสิ่งที่ทำให้การปฏิบัตินั้นหยุดลง จมลง